ที่นี่คือตัวอย่างระบบชลประทานที่ดีที่สุดในโลกในยุคนั้น จะไม่ปรบครับ เราเลือกมาที่นี่เพราะว่าที่นี่แหละคือตัวอย่างไม่ต้องไปเรียนที่ไหนท่าน คือพระเจ้าอยู่หัวท่านตรัสว่าอย่างนี้ฟังก่อนอย่าเพิ่งคุยกันไอ้พวกดารานี่ชอบชวนคุยกัน แล้วคนก็ไม่ดีนะ เสียงดังกันหมดเลยไหม พระเจ้าอยู่หัวท่านตรัสอย่างนี้นะไหนควรทำอะไร ที่ไหนไม่ควรทำอะไรนั่นเรื่องที่หนึ่ง สองบรรพบุรุษท่านรู้ว่าอย่างไว้แล้ว เราจึงเจตนาอยากให้คนเนี่ย ทั้งโลกให้คนทั้งประเทศรู้ว่าบรรพบุรุษไทยเนี่ยมีความรู้เรื่องระบบชลประทานดีที่สุดในโลกเพราะ แม่น้ำสายนี้จัดการยากที่สุดในโลก ผู้เชี่ยวชาญที่รู้เรื่องชลประทานดีก็แก้ปัญหาไม่ได้ เราจึงจะอัญเชิญพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวอัญเชิญแนวคิด ดำริก็คือความคิด พระราชาความคิดของพระราชาองค์นี้ ซึ่งทรงตอกย้ำว่าบรรพบุรุษนั้นมีภูมิปัญญาตกลงเราจะนำสองสิ่งนี้มาทำนี่ก็จะไปทำตัวอย่างน้อยๆในโรงเรียนเพราะเราหวังว่าเด็กครู มาช่วยกันคิดด้วยเพราะว่าผมมีความเชื่อมั่นท่านผู้ว่ารู้ประวัติศาสตร์ที่นี่ดีถ้าท่านมาช่วยกันคิดมาช่วยกันศึกษามาช่วยกันออกแบบ ผมไม่ได้ร่ำได้เรียนนะแต่ไปเรียนการออกแบบผังแบบโบราณเนี่ยมาจากศาสตราจารย์อันนิมานเหมินคนเพชรบูรณ์ มาบวกกับความรู้ของคนทั้งลุ่มน้ำป่าสัก เรามีประวัติศาสตร์การก่อเกิดประเทศเราก็เกิดที่นี่นายอำเภอหน่อยครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านนายอำเภอโอ้โห สวยไหมครับ นั่นนายอำเภอสวยนั่นดาราชมเห็นไหม <laughs> เอานะครับเราจะร่วมมือกันผมคิดว่าลำพังจะไม่มีทางสำเร็จได้เลยถ้าท่านซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้นำ ทุกส่วน 40 ไร่เท่านั้นเองผมเก็บน้ำไว้ 85,200 กว่าคิว 40 ไร่หมวกยกมือสูงๆหน่อยครับนะใส่หมวกนะครับ อาจารย์โก้นี่เรามีลงนาม MOU กับอธิการเหลืออีก15 นาทีโอ้โหอาจารย์โก้นิมนต์น่ะ มันอย่าทะเลาะกันผมเอา15อาจารย์โก้เชิญเลยครับ แล้วก็ มีท่านผู้บัญชาการ ศูนย์สงครามพิเศษท่านก็มาร่วมบังเอิญท่านเรียนหนังสือว่าปอรุ่นเดียวกับท่านผู้ว่าผมขออนุญาตเรียนเชิญแหม ให้ ให้ความมั่นใจสักนิดนิมนต์ข้างบนเลยครับ วัดมาบเอื้องคือที่บ้านผมเองครับ แล้วก็นิมนต์พระทั้งสองรูปวัดสุทินเป็นมหาลัยสงฆ์นะครับ แล้วมีทั้งมหาลัยสงฆ์แล้วก็วัดมาบเอื้องนี่เป็นมหาลัยโพปูทะเลมหาวิทยาลัยมั่นใจว่าแนวพระราชดำริ บวกกับภูมิปัญญาบรรพบุรุษเราจะเกิดขึ้นในจังหวัดของเราเนี่ยจังหวัดนี้มีพื้นที่ 55% ของลุ่มน้ำป่าสักจังหวัดนี้ใหญ่เลยมีนิดเดียวไล่ลงไป7จังหวัดที่นี่มี 55% เพราะนั้นเราฝันว่าจะมีประชาชนลุกฮือขึ้น55 รายทำแบบนี้ทำแบบที่ผมทำที่บ้านผมเนี่ยเก็บน้ำไว้ ไม่น้อยกว่า 2,000 ล้านลูกบาศก์เมตรมากกว่าเขื่อนป่าสัก2 เท่ากว่าครับ ถาม
ครับเป็นคณบดีคณะสถาปัตย์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ถามว่ารอดไหมทำได้อาจารย์แต่อาจารย์ก็ต้องหาคนมาทำตามให้ได้นะครับ ออกแบบมันง่ายครับบนกระดาษแต่คนทำงานต่อเนี่ยครับ
เดี๋ยวผมถามคน เอ๊ะนี่มาทั้งจังหวัดหรือมาทั้งอำเภอเดียวครับนี่ เอาทั้งจังหวัดเลยเนาะ
สังคมไทย ยังให้ พระสงฆ์มีจุดยืน ดร.วิวัฒน์ ศัลยกำธร รู้จักกับท่านมา 7-8 ปีหลังจากกลับมาจากอเมริกา ขอโทษมีทัศนคติที่ ไม่เห็นด้วยในการ สังคมที่เรามองไปหรือว่าพัฒนาไปสถาบันสงฆ์ จัดกิจกรรมอะไรเนี่ยพระสงฆ์ไม่เกี่ยว แต่มีวันนี้เนี่ย ที่ทาง เครือข่ายแล้วก็ทาง ผู้จัด ยังมีสถานที่ ถือว่าให้เกียรติสถาบันสงฆ์ซึ่ง ร่วมใจกับพวกท่าน ทำบ้านวัดโรงเรียน ให้เกิดผล เต็มที่และเต็มความสามารถในฐานะ
อาจารย์ยักษ์นะครับที่ได้ดำเนินการตามโครงการนะครับกองทัพบกเองท่านผู้บัญชาการทหารบกมีนโยบายให้หน่วยทหารทุกหน่วยตั้งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนนะครับซึ่งจะสอดคล้องกับโครงการที่การกิจกรรมวันนี้คือการ รวมพลังตามรอยเท้าพ่อของแผ่นดินนะครับผมขอให้ความมั่นใจว่าโครงการนี้นะครับเป็นประโยชน์ต่อแผ่นดินนะครับแล้วก็ชาวเพชรบูรณ์นะครับลุ่มแม่น้ำป่าสักนะครับเป็นอย่าง ดียิ่งนะครับซึ่งในหน่วย
เกียรติทุกท่านนะคะที่มาในงานนี้นะคะในฐานะนายอำเภอศรีเทพนะคะวิภาดาเหลืองแสงทองค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่อำเภอศรีเทพนะคะในวันนี้นะคะชาวอำเภอศรีเทพนะคะก็รับนโยบายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะและประชาชนในพื้นที่อำเภอศรีเทพนะคะมาร่วมให้ความร่วมมือในวันนี้นะคะทั้งหมดนะคะอยู่ทางด้านโน้นนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่อำเภอศรีเทพนะคะขอบพระคุณค่ะยังไงก็จะให้ความ สนับสนุนตลอดนะคะตั้งแต่โครงการนี้ตลอดไปขอบคุณมากค่ะ
กราบเรียนเชิญท่าน ผู้ว่า
แต่ด้านการเกษตรมันก็ต้องมีน้ำครับณวันนี้เราบอกว่าเรามีแม่น้ำป่าสักไหลผ่านแต่สภาพแม่น้ำป่าสักและสภาพการเกษตรของจังหวัดเพชรบูรณ์เหมือนกับคนเป็นทุกข์เป็นโรคอยู่ตลอดเวลาคือเป็นควานหายารักษาโรคมาด้วยตำราต่างๆนะครับพี่น้องขุดสระขุดหนองขุดคลองขุดบึงขุดลอกหรือว่ากักเก็บน้ำในรูปภาชนะต่างๆมาโดยตลอดแต่โรคเหล่านั้นมันก็ยังคงอยู่แต่ณวันนี้ดูเหมือนว่าเราเองจะมีหมอมาบอกว่ามันมีวิธีการที่จะรักษาโรคขาดน้ำที่เราเจอแล้วผม
อาจารย์โก้
อาจารย์โก้นะคิดว่าการรักษาโรคขาดน้ำของจังหวัดเพชรบูรณ์น่าจะเป็นความจริงได้นะแล้วผมคิดว่าพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกคนที่มีอาชีพด้านการเกษตรหรือไม่ใช่มีอาชีพด้านการเกษตรทุกคนก็ต้องพึ่งพาอาศัยน้ำในช่วงของหน้าแล้งขาดน้ำประปาทุกคนเดือดร้อนหมดถึงแม้ว่าไม่ได้ทำการเกษตรแต่เมื่อมีการรักษาแล้วก็จะมีการดำเนินการที่ได้ผลจริงจังผมคิดว่าพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกคนคงต้องมาเป็น
อาจารย์โก้จะไปไม่รอดแน่
ต้องมาเป็น คนช่วยออกแบบให้ทางเราผมคิดว่าพวกเรามีความพร้อมแล้วยืนยันที่เราจะดำเนินโครงการนี้อย่างจริงจังครับขอขอบพระคุณครับ
ฟังอาจารย์โก้อีกทีครับ
ขอให้ถึงนะครับ
ถึงไม่ถึง นานถึงไม่ถึง ปรบมือดังๆอีกทีครับ กราบขอบพระคุณ
หนึ่ง หลาย ขอถวายปฏิญญาร่วมกัน ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดังนี้ ข้อหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศพลังกาย พลังใจ พลังปัญญา เพื่อสนองพระราชดำรัส ที่ ด้วยความจงรักภักดี และความภาคภูมิใจ ที่ ข้อสอง ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะดำเนินการรณรงค์ และขับเคลื่อนแนวทางการจัดการน้ำ ตามศาสตร์ เพื่อฟื้นฟูลุ่มน้ำทั้ง 25 ลุ่มน้ำ โดยเริ่มต้นจากลุ่มน้ำป่าสัก ที่ทรงห่วงใยมากที่สุดเป็นพื้นที่แรก ข้อ 3 ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะตามรอยพระยุค พร้อมฝ่าฟันทุกวิกฤตอุปสรรค และความยากลำบากด้วยประการทั้งปวง ข้อ 4 พร้อมทั้งเผยแพร่แนวคิด ให้แก่ เพื่อยังประโยชน์สุขต่อส่วนรวม และประเทศชาติสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ครับนำไปใช้ในการจัดการเรื่องของดินน้ำป่านะครับ ซึ่งในตลอดระยะเวลา 9 วันครับเราจะได้เรียนรู้สถานที่จริงนะครับจากชุมชนต้นแบบที่นำศาสตร์ของพระราชาไปใช้นะครับจนมีความเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองเดี๋ยวจะไปรวมใครไปอยู่ตรงนู้นก่อนใกล้โรงเรียนบ้านท่าเยี่ยมนะครับตำบลนา
นึกว่าพร้อมมึงแต่เมื่อวานแล้ว นักวิ่งพร้อมไหม ท่านใดที่จะเดินร่วมกับขบวนเรานะฮะครับเรียนเชิญด้านหน้า น้องเอกครับเรามาเรา
มาแล้วค่ะ
กี่เดือนครับแม่
เดี๋ยว คุณแม่รู้ป่ะเขาถักอะไรอยู่ดีก็ใช่ค่ะ
นะครับ เราจะเดินปั่นเราจะปั่นไปด้วยกันนะครับ โอ้โห ขบวนนักวิ่งครับยกมือด้วยครับ
นักวิ่งยกมือหน่อยแล้ว เบาๆครับวันนี้6 กิโล
เดินมาจะร่วมขบวนนักเดินนะครับ ช่วยยกมือครับช่วยกันนะครับทุกท่านนะครับ ทั้งนักวิ่งนักปั่นนักเดินนะครับต้องด้านบนนะครับ
เดี๋ยวนับ 1 2 3
ช่วยเคลื่อนรถออกด้วยนะครับ ตอนนี้ขบวนจะออกไปแล้วนะครับขบวนจะเริ่มเคลื่อนไปนะฮะรบกวนอยู่ด้านข้างนะครับ ทั้งขบวนเดินวิ่งปั่นนะครับ ปั่นไปตามทางนะฮะอย่าออกข้างทาง ครับจะไปด้วยกันนะครับนี่เป็นขบวนนักปั่นที่มารวมพลังคนสร้างสรรค์โลก นักวิ่งเท้าไฟมาแล้ว โอ้โห โอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับ
รถพยาบาลตามติดเลยครับรถพยาบาล ติด
ขบวนที่เราเดินด้วยมีธรรมนำหน้านะครับ มีธงธรรมนำหน้า นะครับขอบพระคุณนะครับ ผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับในโครงการ 9 วันนี้นะครับขอบคุณหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพคุณพงษ์พันธ์สำเภาเงินนะครับเจ้าหน้าที่อุทยานทุกท่านที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้ใช้สถานที่ในการจัดพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับ ช่วยเหลือที่พักค้างคืนนะครับให้ใช้พื้นที่ในการจัดกิจกรรมและส่งคนเข้าอบรมความรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับทั้งโรงเรียนบ้านแควป่าสักโรงเรียนบ้านบึงตะแบกโรงเรียนบ้านท่าเยี่ยมค่ายพ่อขุนผาเมืองโรงเรียนบ้านบงอบต.บ้านโคกโรงเรียนบ้านบุ่งค้า โรงเรียนบ้านหินโง่นนะครับ จุดพักบริการน้ำนะครับที่ให้ใช้พื้นที่เข้าห้องน้ำตลอดเส้นทางนะครับต้องขอบคุณโรงเรียนบ้านโคกตะขบโรงเรียนบ้านบ่อรังศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชปั๊มน้ำมันบางจากอำเภอวิเชียรบุรีโรงเรียนอนุบาลบึงสามพัน วัดศรีอรุณโพทองวัดเขาแก้วเกตมุนีโต๊ะตำบล ขอบคุณครับขอบคุณโรงเรียนบ้านมงด้วยนะครับที่มาร่วมงานพี่น้องทุกท่านสื่อมวลชนทุกคนพี่น้อง ศูนย์เรียนรู้ บ้านเพื่อนพึ่งพายามยากบ้านนาซ้ำประกาศไปแล้วเหลือกี่